สวัสดีครับกราบทักทายสบายดี
สบายด
เอฟีซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะครับเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TamUbon คนสีเกตไผเนาะมื้อนี้ได้น้องตาดำสาวลาวใต้เด้อทุกคนเป็นมือกลองหรือว่าเป็นตากล้องให้เนาะ
สบายดี สบายดี ท่านผู้ชมทุกท่านเด้อ สบายดีพี่น้องทางอ่า อุบลราชธานีแล้วก็อำเภอวารินอำเภอวาริน
แม่น บ่ว่าแต่ทางไทยทางลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศนำครับที่รับชมมื้อนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อทุกคนหลังจากมาแต่ลาวไปบ่ทันได้ถ่ายคลิปจังเลยเพราะว่ายากเวียกเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าก็เดี๋ยวสิขออนุญาตทุกคนให้ผมถ่ายบ่การเฮ็ดสวนเนาะบางเทื่อก็อยากถ่ายอยู่เดะย้านบ่มีคนเบิ่งนั่นนะเออ
แม่น แม่น สิมีคนเบิ่งให้อ้ายเราอยู่บ่ว่าซั้น
<laughs> ฝากหน่อยเด้อเอ้ามื้อนี้มาหยังที่ว่าได้พบพ้อกันกำลังได้พบพ้อเนาะทุกคนเนาะ
แม่น แม่นกำลังได้เจอกัน ได้จักทิศแล้วเนาะเราบ่ได้เห็นกัน
ตั้งแต่มาแต่บุญช่วงเรือ
บุญส่งเรือ ฮ้วย
สองอาทิตย์
สองทิศปลายแล้วได
บ่
คราวเดียวเนาะเวลาเนาะ
สิพอเดือนแล้ว เออแม่นๆสองอาทิตย์ปลายแล้วเดือน
เฮียข้อยก็จนจ่อยจนผอมไปทำงานสวน บอกว่า
โอ้ดีใจเด้อนี่นะ <laughs>
บอกว่าให้ถ่ายงานสวนให้เบิ่งแหน่ อยากเห็นเพิ่นเฮ็ดสวนเฮ็ดอิหยัง
เอ อ
อั่น สวนอยู่บ้านแม่เฒ่าพ่อเฒ่าหั้นนะ เพิ่นก็บ่ถ่ายลงให้เบิ่ง
ได้ๆๆไว้รอบนี้ล่ะครับว่าสิถ่ายเนาะเดี๋ยวสิตั้งใจถ่ายให้ทุกคนอัปเดตเรื่อยๆในบัดนี้นี่ล่ะนี่สวนก็แม่นนี่ล่ะครับนี่เอามาฝากน้องเนาะ
แม่นอยากเห็น แม่น แม่น ขอบคุณพี่ตามกับพี่กิฟ
ฝาก ฝาก ไปต่างประเทศเด้อทุกคนฝากสปป.ลาวด้วยเด้อนี่เออ
เพิ่นเอาถั่วมาต้อน
นี่ล่ะคือยากเวียกของผมก็คือเฮ็ดถั่วนี่มีบักถั่วถั่วปีกับไอ้ถั่วฝักยาวทุกคนเนาะ
แม่น
ก็มื้อนี้ได้มามีโอกาสน้องเพิ่นมา มานอนกับพี่กิ๊กเนาะหนึ่งคืนแล้วก็
แม่น สิกลับแล้ว
พี่ก็ ผมก็กำลังว่างเวียกครับทุกคนก็เอ้าดีใจคือกันก็สิได้ไปส่งน้องอยู่ให้แน่ได้มาพบพ้อน้องอีกอยู่
น้องหั้นยังแนมอยู่ว่าคอหั้นเป็นอิหยัง <laughs> แนมอยู่ว่าคอเป็นอิหยังอยู่พี่น้อง
<laughs> ถูกถูกเครือเครือถั่วครับย่างแม่นเราบ่ได้ปกหน้าปกคอเราย่างพลาดไปบาดเชิบนี่โอ๊ยว่าแล้วก็
เครือ อื แม่นบ่น้อเครือหมากถั่วบ่แม่นเครืออีนางบ
หวาดเสียวเนาะเอ อ <laughs> เออเค่รือบักถั่วนี่ล่ะ
<laughs> พี่กิฟมาเบิ่งด่วนเด้อพี่กิฟเด้อบ่แม่นเครืออีนางบ่จัก ฮ้วย
ทุกคนเบิ่งเด้อ <laughs>
รู้สึกว่าผอมๆมาหน้าตาก็หน้าหลอนมาเดะนี่
อืม
โอ้ อ้ายข้อยไปเป็นคนสวน ตาดำก็มาอันนั้นพี่น้อง มา มากวดสุขภาพอยู่ขอนแก่น นั่งรถทัวร์มาจากปากเซมาอุบล อุบลต่อขอนแก่น
ยิงยาวเลยแม่นบ่
แม่น เพราะว่าตอนมาบ่ได้มาแวะอ้ายกับเอื้อย
อืม
ไปกับน้องกี้สองคน ก็ฝากเข้าไปติดตามแหน่เด้อช่องตาดำสาวลาวใต้
ฝากแหน่เด้อทุกคนก็บ่เป็นหยังยามแต่ว่าน้องก็บ่เคยถิ้มอ้ายถิ้มเอื้อยจักเทื่อดอกทุกคนบ่ว่าแต่มื้อใดว่างก็น้องก็แวะมานอนนำคือเก่ายังอบอุ่นคือเก่าทุกคน
แม่น แม่น ยังฮักยังแพงกันคือ่เก่าพี่น้อง
แม น
ก็ขอบคุณมิตรภาพที่ดีเนาะ ที่เรายังมีให้กัน
เออก็ดีใจคือกันล่ะที่ได้รู้จักกันมาก็เป็นปีกว่าแล้วเนาะ
แม่น ปีกว่าคราวเดียวเนาะ
ทุกคน แม่นๆทุกคนก็น่าจะ
รู้จักกันมาปีกว่าแล้ว
เบิ่งคลิปอยู่ก็น่าจะรู้เนาะปีกว่าก็ไปมาหาสู่ได้ตลอด
เรารู้จักกันทำอิฐเดือนใด
เดือนนี้ล่ะ ม่อๆนี่ล่ะ เดือนที่
ปีใดปี
ปีที่แล้วประมาณเดือนฝน ประมาณฝน
ประมาณยามฝน
ที่ที่เฮียไปนู่นไง เดือน ก่อนตุลาเดือนอะไรนะ
อ๋อจำได้แล้ว
เออ
เฮียไปอันเฮือนคำไว้
แม่นแม่นแม่น
คำแสงคำซีเขาจะอยู่นำกันตอนนั้นเนาะแม่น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 แล้วอันเพิ่นหันมาทำอีทเพิ่นเอาเคสโทรศัพท์มาฝากยังจื่อได้อยู่
อืมๆๆแม่นแม่นเดือนนี้ครับ แม่นแม่นนั่นล่ะไป
แม่นยังจื่อได้ดีแม่น
พ้อกันนั่นล่ะเทื่อแรกหลังจากนั้นก็
ก็รู้จักกันมาเลย
น้องก็ติดต่อกันมา เออ อยากอยากมาข้ามมาฝั่งไทยก็กลับมาสายแววเนาะครั้งแรกนั่นล่ะ
แม่น แม่นมากับสายแววครั้งที่สองมากับน้องนาพาทัวร์ครั้งที่สามมากับน้อมแหนม
อืม แล้วก็มาล้าๆเลย
แล้วก็เรื่อยๆเรื่อยๆจนนับเทื่อบ่ได้เลย
<laughs> นับเทื่อบ่ได้ทุกคนนี่ล่ะฮักแพงกันเนาะ
แม่นมื้อนี้ก็ เฮียเพิ่นหันอยู่ศรีสะเกษไดแต่ว่าเพิ่นหันอยากมาส่งน้องก็เลยว่าบอกให้น้องท่าถ้ามีหันสินั่งแท็กซี่ออกไปบขส
แม่นแม่น น้องสิไปแล้วล่ะ แต่ว่าบอกไว้รอก่อน เพราะว่าพี่ก็คิดฮอดน้องนำหั้นล่ะ
แม่น
เออ อย่างน้อยก็ได้ไปส่งน้อง
ประมาณนั้น แม่นอ้าวเว้าบ่ต้องเว้ายาวไปค้นเครื่องไปค้นเครื่อง
ไปติ อืม ขนเครื่องเรา
บัดนี้เราก็สิกลับแล้วเป็นมื้อสุดท้ายอีกแล้วที่เราสิอยู่ฝั่งไทยหลังจากที่มาฝั่งไทยได้สี่มื้อ
ให้เพิ่นยึดช่องท่าเด้อทุกคนเก็บของให้น้องก่อน
สี่มื้อไปนำกันนี่แหละเอ้า
บ่
ไปนำกันนี่
สี่วันเนาะสี่มื้อแล้วนะนี่
สี่มื้อ
เอาคือคือสี่แล้วล่ะ
คราวเดียวแม่น
บ่
นี่รถจะไปไสเฮียรถจอดอยู่นี่รถสิบล้อรถดำ
รถไอ้อยู่บ้านอยู่บ้านเอาไว้ขนข้าว
โอ้อยู่บ้านอันพี่พี่นุชเพิ่นบ่อยู่บ่
เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนสิถามหาเด้อพี่นุชบ่อยู่รถไว้ขนข้าวทุกคนไว้ขนข้าวเนาะช่วงนี้ก็เป็น้ข้าวนาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวโพด
โอ ช่วงนี้ เป็นพอสวน
ก็พอได้ขนอยู่
แม่น
หมดแล้วบ่
พี่นุชบ่อยู่พี่น้องเอ้ยคิดฮอดคิดฮอดเด้อพี่นุชเพิ่นติดประกาศขายเรือนแล้วขายบ้านพร้อมที่ดินเบอร์โทรติดต่อน้องกี้ก็ยังนอนอยู่บ้านพี่ตามก็ยังเป็นคือเก่าเนาะ
เอาไปไว้ก่อน
ยังน่าอยู่อบอุ่นคือเก่า
ก็ยังบ่ทันได้เมียนดอกทุกคนเพราะว่าบ่ทันได้กลับมาเนาะเดี๋ยวก็กลับมาแล้วล่ะประมาณสิ้นเดือนนี่ไป
ฮ้วย หวยออกแล้วนี่เฮียฟันโตเด็ดอยู่บ่
เอาบ้านเลขที่เลยเด้อ
บ้านเลขที่อยู่ไสน้อบ้านนี้
นี่ไง
บ้านเลขที่สายหวยสายหวยเจ็ดหนึ่งหก
เออ
พี่น้องบ่เอาป้ายรถก็ได้เด้อ
เอาเอาเอาไปรถไปรถ
สี่สิบพี่น้องสี่สิบตันเลขนกอินทรีเอารถไผนี่เฮีย
ก็ ยังก็เขาเอิ้นหยังสี่สิบตัน
สี่สิบตันนกอินทรี
คันว่าเลขลาวนั่นบ่
แม่นคันเลขไทยเป็นเลขหยัง
อ๋อ ก็บ่รู้
บ่ฮู้ <laughs> เฮียนี่รถคันนี้คือกับเจ้าไว้รถไผนี่
ก็รถเฮียนี่ล่ะรถเฮียเลยล่ะแต่ง
รถจะแต่ข้าวเป็นสมัยเป็นบ่าว
แม่นรถก็เลย
อ๋อคือสิสิ่งขนาด
ผู้เฒ่าเพิ่นบ่อั่นมีรถขนหญ้าให้งัวเนาะ <laughs>
เอาไปพ่นอ่า
<laughs> เอาไปเอาไปขนยายง่วงมาตอนนี้
มาแบ่งกันขี่เนี่ยเด้อมีหลายคัน
<laughs> ก็เลยได้ออกก็เลยได้ออกขั้นใหม่
แม่นพี่น้อง
เอาไปผู้ทองขนยายง่วง
อ่า หมู่บ้านไอ้ตามก็ยังหนาอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเงียบสงบ เป็นตาหนามาอยู่เนาะไผที่บ่มักความวุ่นวายเดี๋ยวไปเอิ้นน้องกี้ก่อน
มาสิ เอาเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวพุ่นละเดี๋ยวพาเอื้อนน้องกี่ก่อน
โอเค โอ้ยจะแม่นจะอยากปิด
โอ้
<laughs> เบิ่งข่อยสิไปเอิ้นน้องกี้นี่
เออไปมึงไปมึง
เบิ่งเป็นเงาๆหน่อยตามเนาะ อากาศเป็นเงาๆจังได
แมนแมนเป็นอากาศ
นี่เฮือนพี่ตามก็ยังคือเก่ามายามใดก็คือเก่า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้องกี้ โอ้น้องกี้เรานอน ไปติหลุหอนหมองแล้วได้ กี้เอ้ย หอดโมงแล้วจ้า ถึงเวลาเดินทางแล้ว น้องกี้เพิ่นเมารถเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยสองโมงแล้วกี้รถออกสามโมง
หอดหุ่มมาสั่ง
อืม ไปไปไป
บ่อยากลุก
<laughs> เออนางบ่อยากโลกว่าซั่นไปพี่น้องเตรียมตัวเดินทางไปเจอกันอยู่บขส ไปเจอกันที่บขส
มาทุกคน
เตรียมของน้องกี้ตื่นแล้ว
เตรียมพร้อมแล้วเนาะ น้องกี้มักแห้งทุกคนนี่เนาะนี่กระเป๋ากุชชี่ที่ผมถือมากับไอ้ทัวร์เนาะทุกคนนี่
ถือซะว่าเป็นของฝากจากอาย
เออของฝากจากอ้ายเด้อบ่มีหยังให้นี่ล่ะ
สบายดีแน
สบายดี
่ จำน้องกี้ได้บ่
จำได้อยู่บ่
จำได้คือเก่าเนาะทุกคน
จำได้คือเก่า
อาจจะย้อน
จำแต่เจ้าบางบางคนเพิ่นเบิ่งมันจำบ่ได้เด้
แม่นบ่เออใส่โอ้ได้กระเป๋าคือแท้
คือหนักแท้
กระเป๋ากุชชี่
<laughs> เอากระเป๋านี่ก็เอาให้น้องเนาะทุกคนเพราะว่ามีบักทั่ว น้องก็ย้านมันถุงขาดเนาะ บ่แม่นได้ง่ายๆเด้ซื้อก็ของเบิดเป็นหมื่นๆพุ่นเด้นี่
แม่นบ่
เออ เขาบ่ได้แจกล้าๆเด้นี่ซื้อปุ๋ยเบิดเป็นหมื่นพุ่นเด้นี่จัก
ค่อย ค่อยคิดว่าเขามีขายบ่แม่นบ่
บ่มีมันเป็นของแจกของปุ๋ยเด้นี่ บ่ได้หาได้ง่ายๆเด้
สมบัติจากพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเขาเอิ้นพ่อตาแม่ย่าบ่
<laughs> เออพ่อตาแม่ยาย
พ่อตาแม่ยายโอ้คนไทยบัดบัดบ้านเฮาเอิ้นปู่ย่ากับพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
อืม อ๋อคันแม่น เขาเอิ้นเออเอิ้นคือกันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแต่ว่าเป็นภาษา
เป็นภาษาไทย
ลาวแต่ว่าเราเอิ้นภาษาไทยเอิ้นแต่
ภาษาไทยเอิ้นว่า
ไอ้พ่อพ่อตาแม่ยาย
พ่อตาแม่ยายโอ้ภาษาไทยม่วนกว่าเนาะ
เอ อ พ่อตาแม่ยาย
แม่นลืมอิหยังก็ลืมเนาะอย่าสิลืมกระเป๋าเงินกับพาสปอร์ตพี่น้องอย่างอื่นยังเอามาส่ง
เออลืมไว้ก็ได้ดอกกระเป๋าเงินอยู่นี่ <laughs> อ้ายสิใส่ให้ดอกนะ
เนี่ยเงินล้าน เงินล้านนะเนี่ยเงินล้านนะเพราะว่าเอาไผไปเมืองลาวบ่ได้ใช้เงินด่านล้านนี่คือว่าเชยเด้อ
<laughs> เนาะ เอ อ
แต่ว่าไปน้องกี้เตรียมตัวเดินทางยาดมไปซื้ออยู่หันอีกเพราะว่ายาดมมากกว่านี้สามหลอด
โอ้ แม่นบ่
ยาดมเบิดสามหลอด อยากให้ เอฟ ซี ที่ตามคอมเมนต์น้องกีมาเที่ยวนี้บ่อยากสดใสหรือว่า
ฝากแหน่เด้อทุกคนเนาะแต่ว่าน้องกี้เพิ่นว่าอยากเมารถเพิ่นว่าเพลียๆรถทุกคนเพราะว่าเดินทางอยากอยากหนักแน่เนาะ
งามกว่าเก่าหรือขี้ร้าย แต่
เอาไว้โอกาสหน้าสิพาเดินทางแค่ชั่วโมงหนึ่งขี่ยนต์ขี่ยนต์
เดี๋ยว อยู่นะ
ปึ๊บแป๊บเดียวว่าแต่นี่
เป็นความฝันของนาง
แม่นบ่ทันได้เห็นแน่นอนนี่
ย่างย่างบ่ทันได้เคยเห็น
เออเอาไว้เอาไว้อีกเอาไว้อีกเพิ่นมาครั้งแรกเพิ่นอยากอยากเห็นอยากเห็นยนต์แฮงทุกคน
<laughs>
มาเป็นสิบๆเทื่อแล้วบ่ทันได้เห็นอยู่นี่
เดี๋ยวเที่ยวหน้าจึงได้เห็นเที่ยวหน้าสิพามาเห็น
เที่ยวหน้าเนาะเที่ยวหน้าเดี๋ยวสิพาเลาะอ้อมไปเมือง
เที่ยวนี้เห็นบขสก่อน
เอ อ
บขสอันสถานีรถเมล์ไปพี่น้องเฮาไป
ไปทุกคนก็สิได้ออกไปส่งน้องพุ่นล่ะ
ไป ต่อกันอยู่ที่บขสอีกเทื่อหนึ่งเนาะไอ้ตามเพิ่นหิวบ่ทันกินข้าว
แม่นแม่นแม่นครับ ไปเลยเบิดละตัวของเนาะ
ปิดใส่ใส่กระแจเฮือนบ่
บ่บ่เดี๋ยวไปเกาะไว้ซื่อนะ
อ๋อหัวยี่สิเว้าลังได้เจ้านายโจรมาได้ค่ะได้ยินอยู่ในคลิปว่าโอ้เพื่อนหมอนี่บ่ได้อัดได้ว่าสันว่าก่อไว้ซื่อๆ
<laughs> แม่น ไปทุกคนไปทุกคนตอนนี้ก็ได้มาฮอดบขสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็สิพาน้องไปซื้อซื้อปี้เขาเรียกว่าปี้รถเออ
แม่ ไปซื้อ ปี้รถ ฝั่งลาวเอิ้นปี้รถแต่ว่าฝั่งไทยเอิ้นซื้อตั๋วตั๋วตั๋วรถ
ตั๋วรถเนาะ
ภาษาไทยก็ก็พอคือกันเนาะไอ้ตามเนาะ
น้องน่าจะได้ไปรถรถทัวร์รถเขาเอิ้นรถอิหยังเกรียงไกรบ่
แม่น
เออรถรถเกรียงไกรนี่นี่ทุกคนคันนี้ล่ะมาจอดแต่ว่าเราบ่ทันได้รู้เนาะว่าสิเต็มหรือบ่เต็มเนาะอาจจะบ่ทันเต็มดอกคันคันเต็มแท้ๆก็จะหนีจะออกละมั้งนี่รถคันนี้ล่ะปากเซอุบล
เซอุบลเห็นบ่ภาษาลาว
เป็นเป็นรถลาวแม่นบ่นี่รถลาวเนาะ
นี่นี่เป็นรถฝั่งลาวนี่
ฮะเออรถฝั่งลาวรถฝั่งไทยมีอยู่บ่บ่มีดอกมีแต่
รถฝั่งไทยก็มีคือกัน
มีคือกันบ่
มีข้อยขี่อยู่
อ๋อเป็นพวงมาลัยขวาเลยนี่นะ
แม่น
บ่ไปพู้นไปทางพู้นเราไปซื้อปี้ก่อนซื้ออยู่นี่ได้อยู่บ่นี่ซื้ออยู่นี่ก็ได้แต่ว่านี่
บ่เทื่อค่ะเราซื้ออยู่ใน
โอ้บ่แม่นบ่แม่นเราซื้อทางในแม่นบ่
แม่นถ้าเป็นรถตู้หั้นแม่นจะซื้ออยู่นอกถ้าเป็นรถทัวร์แม่นจะซื้ออยู่ใน
อืม อยู่นี่นี่บ่อยู่นี่นี่ล่ะ
เพื่ออ่านจำหน่าย
เออถูกอยู่ถูกอยู่ปากเซ
มื้อนี้ค่ะบ่ายสามครึ่งแล้วค่ะสองที่นั่งค่ะพาสปอร์ตมาระหว่างที่รอท่ารถ
มาทุกคน ระหว่างรอเนาะระหว่างรอน้องขึ้นเครื่องก็มาหาหยังช่วยก่อนทุกคนหาหยังกินก่อนเนาะ
แม่น ขึ้นเครื่อง
เอาเราเอากิน
<laughs> กำลังดีใจ
แสดงว่ากำลัง
น้องกี้ดีใจเนาะว่าสิได้ขึ้นเครื่อง
เอาขึ้นเครื่อง
หนูเอาอะไรเนี่ย
หนูบ่เอาหนูสิกินเป็นน้ำปั่นอิหยังเอาสั่งสั่งโลด
เอาข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูทีหนึ่งน้องกี้กินหยัง
ข้าวขาหมูหนึ่งแล้วก็ยำ
ก๋วยก๋วยเตี๋ยวเรือคือเก่า
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอาเป็นเส้นยังคะเส้นเล็ก
เว้าใหม่เว้าใหม่
ก๋วยเตี๋ยวเรือเออ
บ่บ่เว้าแบบวันหนึ่งนี่
บ่คือเก่าแล้วนะ
เส้นเล็ก
เอายำนี่นำนะครับ
แม่นก๋วยเตี๋ยวหั้นขอน้ำเยอะๆแหน่เด้อ
อยากวุ้นเส้น
แม่นหมูหรือเนื้อหมูพี่เอาเนื้อหรือหมู
บ่สิกินนั่นข้าว
อ๋อโอเค
กินยำพอได้แม่นๆๆ
ยำรวมหนึ่งข้าวขาหมูหนึ่งก๋วยเตี๋ยวเรือหนึ่งโอเค
พอได้สดชื่นเนาะทุกคน
แม่นพอได้สดชื่นพี่น้อง
อืม
นี่
จะ อาจจะมีเสียงเพลงเด้อทุกคน
บ่ต้องบ่ต้อง เสียงเพลง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ติดติดขัดๆแต่ว่า
บ่ติดดอกติดๆขัดๆเสียงเราแรงกว่านะ
เสียงเรามันมันมันดังกว่าเนาะพี่น้องก็ขอบใจหลายๆเด้อพี่กิ๊กกับพี่ตามเนาะมายามใดก็ต้อนรับน้องๆมาส่งทุกครั้ง
บ่เป็นหยังเนาะทุกคนก็ ก็ส่ำฮักแพงกันล่ะเนาะก็ส่ำว่า บ่ทันได้ถ่ายคลิปครบรอบหนึ่งปีก็เอาอันนี้ล่ะครบรอบน้องตาดำก่อนที่เราได้รู้จักกันเนาะก็ประมาณปีกว่าแล้วครับปีเดือนสองเดือนนี่แหละเนาะทุกคนก็มาโคจรเอิ้น
ครบรอบ แม่น
แต่ว่าในระยะปีหนึ่งก็ไปมาหาสู่กันแบบซี้ล่ะครับฮักฮักแพงฮักแพงกันเราไปพู้นเพิ่นก็ฮักเราเพิ่นมาพี้เราก็ฮักเพิ่นจั่งซี้
แม่น ฮักแพ ง เอก แม่น
มันมันบ่ได้เหมือนว่าเราสิอยู่คนละประเทศเดะส่ำว่าน้องไปเฮ็ดเวียกบ่จั่งซี้เออ
ส่ำ คืออยู่บ้านเราเองเนาะคันสิว่าแล้วพี่น้องก็ส่ำบ้านเอื้อยบ้านน้องว่าซั้นซะ
แม่นแม่นคืออยู่บ้านเราเอง
กินนี่แล้วก็น้องก็สิขึ้นรถเลยก็สิได้ลาอ้ายเลยเด้อพี่น้อง
แม่น ผมก็สิได้เมือเวลาไปพักผ่อนอยู่ประมาณสองมื้ออยู่ดอกครับกับไอ้น้องกิ๊กเนาะ
เนาะ
ให้นอนนำเมียแหน่
คิดฮอดเด้อเนาะ
เออ
คิดฮอดเมียจักมื้อแล้วหนีจากเมีย
แม่นทิศน่ะเป็นทิศทิศกว่าแล้วเนาะ
อ๋อผอมเดะเพิ่นผอมเดะนี่ผอมแรงแม่น
ทิศกว่าแล้ว แม่นบ่ ผอมผอมเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกหนักเนาะทุกคนเนาะ
อืม อ่ะ
เอ้าก็บ่เป็นหยังสู้ๆให้มันผอมแหน่อย่าให้อ้วนหลาย
แม่น ไปไปอีกบอกพี่กิ๊บอยู่ว่าให้เจ้าหั้นไปอีกไปจักเดือนหนึ่งให้มันเอาลงอีกจักสิบโล
บ่ อืม
แม่น
โอเค
เราก็มากินอยู่อันนี้เด้อลืมบอกบขส
น้องกี้เป็นจั่งใดความรู้สึกมารอบนี้
ความรู้สึกก็ม่วนคือเก่าแต่ว่าก็เป็นวินคือเก่า
อืม
แต่ก็อยากมาอีก
ตายบ่หลาบ
ตายบ่ล่ะครับ
อยากขี่ยนต์เดี๋ยวนี้นี่
ไปบุญ ไปบุญช่วงเรือว่างหั้นบ่ได้พ้อกันเลยเนาะ
แม่น
เออบ่ได้พ้อบ่ได้พ้อน้องกี้
น้อง น้องกี้เมือ
เพราะว่าเมื่อ
เออ
ก่อน
ก่อนเพราะว่าฝนตก
แม่นเมือก่อน
บ่
ใช่ค่ะ
จั่งใดมาอุบลอยากอยากไปไสอีกอยู่อยู่ในอุบล
อยากไปเบิ่งเรือน
อยากไปเบิ่งยนต์
กับกับอิหยังนะขี่
ยังบ่แล้วนำยนต์
ขี่ผ่านมาเมื่อกี้กับอิหยังนั่นนะ
กับอ่าอิหยังเกาะ
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเจ้าก็ไปแล้วเดะ
ไปเลยอิหยังเนาะที่บางอย่าง
เออ อืมที่ผ่านมาที่หนูพูด
สวนสัตว์ อยากไปหาเพื่อนแม่นพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเรา ก๋วยเตี๋ยวเราคือสิได้แล้วแหละเบิ่งผักบ้านเพิ่นกี้จะเอาผักบ้านเพิ่นมาเบิ่งเบิ่งบ้านเราบ่ได้มีนะคะ
โอ๊ยบ่ได้คักอยู่ลาวดอกบ้านเจ้าแฮ่งแซ่บมันเขาเด็ดให้พร้อม
แม่น บ้านข้อยมันบ่มีใหญ่แบบนี้
มักข้าวทองมักผักปลาทอง
แม่นมันบ่มีให
แม่น
เขาบ่ขายเป็นต้นจั่งซี้เลยเนาะ
อืม แล้วก็ต้นก็บ่ใหญ่ มันเป็นต้นน้อยๆนี่ข้าวขาหมา เอ้อบ่แม่น <laughs> ข้าวขาหมูหยอกเฮียเนาะ
ขาหมู
จะเป็นคือกับคนมาเด้อพี่น้อง นี่
มามาพี่น้องกินข้าวนำกัน สดร้อนๆครับเนาะ
บ่มีหยังต้อนอ้ายเด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังให้แต่น้องมาอ้ายก็ดีใจแล้วล่ะเนาะมาเยี่ยมมายามไปเพราะว่าน้องก็ตั้งมาเวียกเนาะมาตรวจมาหยังมาดูเบิ่งสุขภาพแม่น
แม่น ตั้งมาหาหมอ แม่น
ไว้โอกาสหน้าพู้นล่ะครับทุกคนโอกาสหน้าจั่งจวดๆกันเพราะว่าบ่ได้จวดกันโดนแรงแล้ว
จวด
อืม
น้องกี้มามาเที่ยวหน้านี่ขอมาตะวันแดงเด้ออุบลราชธานี
เออ
สายแดน
ข้อยอยาก
แนะนำน้องกี้แหน่
ข้อยอยากไปเบิ่งว่าในหั้นเขาเฮ็ดจั่งใด
อ๋ออยาก
เขาก็เต้น
ไม่ไม่
เขาก็กินเหล้ากินเบียร์แล้วก็เต้น
เต้นแหละ แม่นแต่ว่ามันเขาต้องเขาเปิดเพลงอิหยัง
น้อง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 แค่อยากรู้
เขาเปิดเพลงแดนซ์
อี ดี เอ็มอี ดี เอ็ม คือกันนะอืม
แม่นอยากรู้ว่าคือบ้านเราบ่
แต่ว่าแดน ในคนละแบบกับบ้านหนูเลยบ้านหนูจะเป็นเพลงมิกส่วนมากใช่ไหม
อยู่นี่เป็นแบบใด
เป็นแบบ อี ดี เอ็ม เลยมีแต่เพลง
อี ดี เอ็ม แม่นหยัง
เพลงฝรั่งโอ้ไม่รู้จัก อี ดี เอ็ม
อ๋อ เพลงฝรั่งถูกใจสาวกี้แหล้วว่าซั้น
มีแต่
เต้นบ่ถูกจังหวะ
อ้าวแม่นอ้าว
ฝรั่งแบบกระแทกตึกๆเลยเหรอ
สาวกี้ก๋วยเตี๋ยวบ้านเพิ่นกับบ้านเราต่างกันแบบใด
ต่างกัน
เป็น
นี่ยำมาแล้ว โอ
มาทุกคน
้สีสันสดใส เปรี้ยวปากพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ เราก็สิขออนุญาตลงมือเนาะมื้อนี้ เมนูเลี้ยงส่งกันว่าซั้นมียำ ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวเรือพี่น้องมาเมืองไทย
มาบัดใดก็กินยามนั้น
น้องกี้ตั้งแต่
แซ่บมาก
แซ่บเนาะแต่ว่าก็เป็นตาแซ่บเนาะแบบ
มารอบนี้เบิดเป็นสี่ถ้วยห้าถ้วยแล้ว
น้ำเป็นตาแซ่บนะ
นี่
ซดมีแรงพู้นน่ะ
น้ำทางฝั่งเพิ่นมันสิเข้มข้นแล้วก็
แม่น
แซ่บกว่าบ้านเรา
แต่ว่าอยู่อยู่ลาวบ่มีน้ำตกเนาะ
อยู่ลาวมีแต่ว่ามันมันบ่คือบ่คือบ้านเจ้า
ว่า
บ้านเจ้ามันสูตรตำรับอีก
อืม อืมอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
แม่น
มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง
สุดยอดวะมาเด้อทุกคน
แม่นสุดยอด ไปก่อนเด้อบาดนี้สิลงมือแม่น
กินข้าวนำกันครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อนเนาะทุกคนเนาะ
อู้ หมักพริก
โอ้หนังท้องตึงแล้วเด้อทุกคนหนังท้องตึงหนังตาเริ่มหย่อน
ช่วงนี้แฮ่งอ้วนเฮียเอ้ยอย่าสิเว้านะ ผู้ใดมีสูตรลดหุ่นดีๆแนะนำแหน่เด้อ
ไปเฮ็ดสวนนี่ล่ะวะ <laughs> เออเฮ็ดสวนนั่นล่ะ
ไปเฮ็ดสวนเหรอ แม่นแน่กี้เราไปเฮ็ดสวนซอยอ้ายจักเดือนหนึ่งเนาะลงไหนบ่ต้องกินข้าวแลงเนาะ
อืม
แม่มาขอ
พี่บ่ค่อยกินข้าวบ่ค่อยได้กินนะเฮ็ดแต่เวียก
แต่เวลาก็ไวไว
ไปทุกคนก็เวลาก็จ่อแล้วเนาะก็
แม่น
หากก็พ้อกันว่างหั้นก็เอ้าอิ่มแล้วล่ะมีแรงแล้วล่ะได้มาพบมาพ้อกันมีแต่ว่าพู้นล่ะครับไปขึ้นรถปากเซเราพู้นล่ะไปปากเซเราพู้นล่ะครับสิได้ส่งน้องขึ้นรถเราก็สิพากันโอ้ผมก็เดินทางกลับบ้านเนาะ
แม
ไปกัน่นะไปสองคนนะโอ๊ยเดี๋ยวๆของชอบ
น อะไรของชอบ
ถือให้หน่อย
ซื้อหยังซื้อหยังสับปะรด
สับปะรดสับปะรด ของมัก
ของมาเหรอ
อืม
บักนัดบ้านคอยเอิ้นบักนัด
บักนัด เอาสับปะรดหน่อย
บักนัดน้ำมะเกี้ยงขวดจักบาท
น้ำสะอาดเอาน้ำเย็น
น้ำมะเกี้ยงบ้านบ้านเพิ่นเอิ้นน้ำส้ม
<laughs> น้ำส้มจะว่าหยังนะว่างั้น
น้ำสะอาด
น้ำสะอาด <laughs>
บ้านคอยเอิ้นน้ำส้มบ้านเพิ่นเออเออบ้านเพิ่นเอิ้นน้ำส้มบ้านคอยเอิ้นน้ำมะเกี้ยง
เออ พ่อค้าว่าน้ำสะอาดเด้อ บักเกี้ยงนำบ่จัก <laughs>
สับปะรดบ้านคอยเอิ้นมักนัด
บักนัดคือกันแต่ว่าเอามาเป็นภาษาเนาะภาษา
นัด นัด จักบาท เอาหาขวดสิเอาเมื่อฟังลาว
เออ
ซื้อยังไงเฮาเดี๋ยวเมื่อใส่ตู้เย็นไปกิน
บ้านนี้บ้านเจ้าคือหยัง
มักแคนตะลูกนี่บ่เอิ้นมักแตง
แดงซื่อ
มักแตง
แตงซื่อๆนี่นะ
มักแตงฝรั่ง
แตงฝรั่ง
แม่นบางคนก็เอิ้นแคนตาลูปคือกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ทันสมัยเขาก็เอิ้นแคนตาลูป
อ๋อ เออ คล้ายๆกันเนาะ
ซื้อเป็นซื้อจักบาท
เจ็ดสิบบาท
เดี๋ยวน้องเลี้ยง
น้องอีกแล้ว น้องเลี้ยงอีกแล้ว บักแซวนี่ก็สิคือกันนะเนาะผู้สาว
มักแซว
อืม เอิ้น
แม่นคือกันมักแซว
เอิ้นผู้สาว
แมวคือกัน
แม่น
แตงโมเดี๋ยว
แตงโมกับมักแตงโมคือกัน
<laughs> ก็สิ บ่ บ่ บักแตงเนาะ เขาเอิ้นบักแตงเนาะ อยู่อยู่ลาว
บักโม่บักโม่บักโม่
โม่บ่
โม่
บักโม่อืม
แม่นบักโม่บักบักสีดา
ฝรั่ง
บ้านเจ้าเอิ้นฝรั่ง
เออ
กี้เป็นจั่งใดคิดอิหยังอยู่
บักม่วงเด้
บักม่วงกับบักม่วง
บ้านก็สวาย
เอออังโกอังโกนี่พี่น้องที่ฮอดรถแล้วนี่ขอลาเด้อพี่น้องเด้อขอลาซะนี่เดี๋ยวบอกว่าขอลาขอลาไปก่อนลาไปก่อน
<laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ขอบคุณทุกคนเด้อที่ยินดีต้อนรับขอบคุณหลายๆสบายอีกแล้วสบายอีกแล้ว
สบายเนาะทุกคนเนาะ สบายอีกแล้วบ่ได้ยินคำนี้ได้ยินคำนี้จะได้เมื่อยยามนั้น <laughs> ไปขึ้นรถซั่น
บ๊ายบายนะพี่กี้
โอ้ยสับปะรด สับปะรดหน่อยขอโอ้ยไปเอาของก่อน
เออจับบ๊ายบาย
ไปขึ้นรถบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จังเจอกันใหม่
เจอกันใหม่เด้อขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนที่ยินดีต้อนรับสาวลาวใต้โอกาสหน้ามาใหม่ไปก่อน
โดย บ๊ายบายสาวกี้
กี้บ๊ายบายลูกที่ไปใส่มาคืนรถพี่มาพี่รถอยู่พี่ว่าเป็นรถนะไปกรุงเทพอันนั้นมันรถกรุงเทพ
เพิ่นอยากไปกรุงเทพบ่จัก <laughs>
ไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยโชคดี